สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสัพเพเหระครับผมวันนี้พ่อนนท์มาที่ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับว่าเป็นวันออกพรรษานะครับก็ สาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าผู้ใจบุญก็มาทำบุญ ถวายภัตตาหารพระที่วัดโพสพนะฮะให้ชมภาพบรรยากาศนะฮะดูฮะชมภาพบรรยากาศนะฮะดูครับ ก็ ชื่นอกชื่นใจนะครับเราชาวพุทธ พอวันสำคัญทางพุทธศาสนาก็หลายๆท่านก็ ออกมาทำบุญ การสะสมบุญนำความสุขมาให้นะฮะสุโขบุญยัสสะจะอุจโยนะครับการสะสมบุญนำความสุขมาให้นะฮะก็เดี๋ยวจะให้ชมภาพบรรยากาศด้านหลังนะฮะว่า คึกคักขนาดไหนฮะเพราะว่าเราชาวพุทธนะฮะต้องต้องรักษาหรือว่าดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนานะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ชมภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับผม นี่ก็ ทำบุญประจำวันนะฮะหรือว่าทำบุญ ถวายโลงศพเอ่อทำบุญประจำวันนะทำบุญประจำวันอันนี้มันมี ก็มีตู้บริจาคดอกไม้ธูปเทียนเป็นค่าน้ำค่าไฟทำบุญโลงศพ ตู้รับบริจาคพระ พระสงฆ์อาพาธนะเป็นค่ารักษาแล้วก็ตู้สร้างเจดีย์ ที่วัดโพธิ์ศพก็มีการสร้างเจดีย์พระมหาเจดีย์นะฮะที่อยู่ด้านหน้านะครับผมก็ทีนี้ตู้ชำระหนี้สงฆ์อันนี้สำคัญนะฮะ อันนี้เป็นทุนทุนตู้รับบริจาคที่ตู้บริจาคห้องน้ำนะครับผมก็
ยุอารมณ์ ทำให้ฉุนเฉียวได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ในออนไลน์ต่างๆคือท่านยกไปแล้วบางคนเห็นขับรถไปด้วยการเล่นโทรศัพท์ไปด้วยวันนี้ มันเป็นการขับคนอยู่ด้วยคนไปแล้วปัญหานั้นคนใช้เวลาไหนเวลาปฏิบัติหน้าที่ เวลานี้คือเวลาอะไรเวลาอะไร หรือข้อที่ชุมชนแล้ว ควรวางตัวมารยาทอย่างไรเหมือนกับพุทธบริษัททั้งหลาย นั่นเองฉะนั้น โดยปกติทุกคนเกิดมา มีครอบและมีเงินรอโดยปกติเป็นไปตามโลกธรรมแต่และ อิมินาปะเตนะบุญแก่ที่พุทธบริษัทได้กระทำแล้ว ตามอะไรเป็น ตามปกติ ขอจะพูดถึงพระสัทธรรมเทศนา เพราะเหตุผลก็ดีเอวังก็มี
<laughs>